วันนี้ไปคุยกับสรรพากรมา เมื่อวานเขามาถ่ายรูปร้าน เขาบอกว่า จะต้อง โดนปรับย้อนหลังสองปี วันละห้าบาท ก็เท่ากับเราจะต้องเสียปีละพันแปดห้าสิบ สองปีก็สามพันหกกว่า เราก็เลยจะไปขอต่อรองเขาว่า อยากจะขอสักปีละพัน เลยหัวหน้าบอกว่ามันไม่ได้มันน้อยเกินไป ก็เลยคิดพันสองกว่า แล้วก็มันมีเสียค่าปรับคดีอาญา สองปีปีละสองร้อย ถ้าเราโดนสรรพากรเรียกเราต้องไปติดต่อนะ อย่านิ่งนอนใจไม่ได้ เพราะมันเป็นคดีอาญา อันนี้เบ็ดเสร็จก็ตกลงกันที่สองพันเก้าร้อยห้าสิบสองบาท บอกเขาว่าเดี๋ยววันจันทร์ถึงจะเข้าไปไปจ่าย เพราะตอนนี้ยังไม่มีตังค์ที่ตัวต้องไปไปหาก่อน หาหยิบยืมก่อน สู้ๆ กลับมาดูรายจ่าย ที่สรรพากรเอาไปคิด ปีหนึ่ง รายจ่ายไอ้รายได้ ห้าแสนเจ็ด ตาย ฉันไปทำอาชีพอะไรวะ ได้เงินห้าแสนเจ็ดเนี่ย มันเป็น statement ที่แบบรวมทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีเราไม่ค่อยได้ไปอัพ ไปอัพสมุดอะแล้วเขาก็ยกยอดมาสองหมื่นสามหมื่นคิดรวมไปทีเดียวเนี่ย ตกใจกับรายได้ ถ้าฉันมีรายได้เกือบหกแสนต่อปีเนี่ย ฉันไม่เป็นหนี้ขนาดนี้นะ ค่าเช่าบ้านก็ยังไม่ได้ให้ ค่ารถก็ยังไม่ได้ส่ง ตลกเนาะ ทีนี้จำไว้เลย ต้องแยกบัญชีรายรับรายจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง รายได้รายจ่ายที่เราหามาจำแนกแจกแจง ไม่ต้องให้ใครมาใช้บัญชีของเราโอนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นแม่พี่น้อง